สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทุกประเทศนะคะ คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลรวมถึง FC ลุงป้าด้วยนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ จะนำสิ่งดีๆมาเสนอนะคะ ใกล้ถึงวันมหามงคลแล้ว มายเลิฟเจ อยากจะนำเสนอสิ่งที่คนไทยควรจะรับรู้นะคะ และก็ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของนะคะ ในหลวงของเราเนี่ยแหละค่ะ ทุกๆพระองค์นะคะ สถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ในตอนแรกที่ มายเลิฟเจเจ จะนำเสนอเนาะขออนุญาตช่องข่าวนะคะ ที่ มายเลิฟเจ นำมาเปิดให้ทุกคนฟังจากช่องข่าว TTV 5 นะคะ ไทยช่อง 5 นะคะนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ
พระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ์ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยนับตั้งแต่โบราณกาลจวบกระทั่งปัจจุบัน ทรงเป็นพุทธมามกะ และพุทธศาสนูปถัมภกที่ทรงทำนุบำรุงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาให้มั่นคงยั่งยืนสถาพร แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกที่ทรงอุปถัมภ์บำรุงศาสนาทุกศาสนาในพระราชอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาซิกข์ค่ะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีความแข็งแกร่งทางพหุวัฒนธรรมอย่างชัดเจน ผู้คนนับถือศาสนาที่แตกต่างหลากหลาย มีวิถีชีวิตวิถีปฏิบัติและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขใต้ร่มพระบารมี และมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีแห่งนี้ก็เป็นที่ประจักษ์กันดีว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จวบกระทั่งเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด การทำนุบำรุงอุปถัมภ์ทุกศาสนาในพระราชอาณาจักร ตามพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในภาคใต้ตอนล่าง ซึ่งประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาไทย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดงานเมาลิดกลางประจำปี และทรงสนับสนุนให้มีการสร้างมัสยิดกลางประจำจังหวัดต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้โดยเสด็จและเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ สมเด็จพระบรมชนกนาถ สมเด็จพระบรมราชชนนี ไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สนับสนุนส่งเสริมกิจการศาสนาอิสลามอย่างต่อเนื่อง และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานเปิดงานเมาลิดกลาง และพระราชทานรางวัล แก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรี หรือการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นประจำทุกปี
ตั้งแต่รัชกาลที่ 9 จนถึงรัชกาลที่ 10 ปัจจุบันนะครับ ได้ทรงเสด็จที่นี่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับระยะหลังซึ่งในช่วงของรัชกาลที่ 9 ด้วย ก็คือในช่วงที่เรามีกิจกรรมการแข่งขันคัมภีร์อัลกุรอานนะครับที่เราจัดขึ้นซึ่ง ปีนี้เป็นครั้งที่ 15 แล้วครั้งที่ 15 ก็15 ปีนะครับ ซึ่งทั้งสองพระองค์นะครับได้เสด็จมาที่นี่นะครับ
เคยได้รับเสด็จค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนนะตอนเป็นข้าราชการนะพระองค์จะแปรพระฐานที่นี่นานนะคะอย่างน้อยก็3 เดือน4 เดือนนะคะ แล้วก็ สมัยนั้นโดยเฉพาะ ในหลวงรัชกาลที่10ปัจจุบันค่ะท่านจะเสด็จทุกครั้งเลย แล้วก็ตอนนั้นท่านครองอิสริยยศเป็นพระบรมโอรสาธิราชอยู่นะคะ ท่านก็จะเสด็จตามพระองค์ท่านตลอด แล้วก็จะมีบางช่วงจังหวะเนี่ยท่านก็จะเสด็จแยกบ้างอะไรบ้าง อย่างท่านเคยมาปัตตานีที่ไม้แก่นะพระองค์ก็เสด็จแยกแล้วก็ไปเจอชาวบ้าน และชาวบ้านก็ถามพระองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วพระองค์ท่านเนี่ยขึ้นบนบ้านชาวบ้านด้วยชาวบ้านเนี่ยแล้วถามว่าที่นี่ขาดอะไรอยากได้ละชาวบ้านบอกว่าอยากได้ทีวีอะไรอย่างเงี้ยแต่พระองค์ท่านก็พระทานมาที่แถวยะรังนะคะพระองค์เสด็จ แล้วก็ที่นี่ที่อย่างที่เนี่ยในการเรื่องด้านการอุปถัมภ์ทางด้านศาสนานะ พระองค์นะทรงอุปถัมภ์ตั้งแต่สมัยเป็นอิสริยยศพระโอรสาธิราชเลยนะคะ โดยเฉพาะการประกวดการอ่านกอรีก็คือการทดสอบอ่านคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ แล้วก็การสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้นำศาสนา อย่างเช่นโดยอิหม่ามผู้บริหารโรงเรียนเอกชนนะโครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นพระบรมโอรสาธิราช แต่ท่านก็ ทรงอุปถัมภ์มาจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้สัมผัสท่านบอกว่า ไม่ว่าท่านจะครองอิสริยยศอะไรที่นี่ท่านต้องมา ท่านจะพูดอย่างนี้แหละค่ะว่าท่านก็ทรงถามถึงความห่วงใยว่าเป็นยังไงบ้างอะไร ก็ได้นำเรียนพระองค์ท่านว่าปัจจุบันในโครงการต่างๆ ที่พระองค์ท่านทรง ให้ไว้เมื่อสมัยพระเป็นพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยเราก็ได้สื่อสารต่อยอดแล้วก็ได้สร้าง ผลต่อยอดขึ้นมาหลายๆโครงการนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยโครงการหนึ่งที่เราสร้างความสำเร็จมากที่คือโครงการที่บ้านกุแบศิลานะคะ
ครูบาศิลา
ที่ได้ยกระดับคุณภาพชีวิตเชื่อไหมเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะที่นั่นยากจนมากนะเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ตกเกณฑ์นะปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านผ่านเกณฑ์ความยากจนนะคะ
ค่ะ
เราจะเช่นโครงการของที่นี่อย่างกอลีเนี่ยพระท่านผู้อ่านผ่านบททดสอบอ่านพระคัมภีร์อัลกุรอานนะคะคุณสายสวรรค์ที่นี่นะพระองค์เสด็จทุกปีไม่เคยเว้นสักปีนะคะ
จริง
มาที่นี่แล้วเนี่ยนอกจากที่พระองค์ทรงมอบรางวัลนะครับกับผู้ที่ชนะเลิศในการแข่งขันคัมภีร์อัลกุรอานนะครับซึ่งพระองค์จะมี
มีพระราชดำรัส
สั่ง พระราชดำรัสให้กับพี่น้องด้วยนะครับก็คือก็ถึงแม้ว่าจะสั้นๆนะครับแต่ก็มีความหมายก็จะส่งให้ความสำคัญในเรื่องของสันติสุขสันติภาพนะครับของพี่น้องที่นี่นะครับอิสลามเป็นภาษาอาหรับนะคำว่าอิสลามเป็นภาษาอาหรับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือสันติอยู่แล้วโดยในตัวของศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สันติส่งเสริมให้มีความสุขกับทุกคนแม้แต่ไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียวสิ่งที่ไม่มีชีวิตอิสลามห้ามทำร้าย
ค่ะ
นะครับสัตว์หมาแมวทุกสิ่งทุกอย่าง ห้ามฆ่าสัตว์ แม้แต่ต้นไม้ก็ยังห้ามนั่นคือ หลักการของศาสนาอิสลาม ดังนั้นทุกศาสนานะครับที่อยู่บนโลกนี้เนี่ยครับ จริงๆแล้วกับศาสนาอิสลามไม่มีความขัดแย้งกันเลย
พระองค์เป็นหนึ่งในผู้ที่ศาสนุปถัมภ์ในการดูแล พี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมอย่างดีเลยนะคะอยากนำเรียนว่าทุกๆพื้นที่ทุกๆหย่อมหญ้าเนี่ยล้วนเป็นฝีเท้าของพระองค์ท่านที่เสด็จมา คนเอ่ยอาจจะไม่เคยได้สัมผัสแต่ผู้ว่าเองได้สัมผัสในจุดที่คนไม่ไปแต่พระองค์ท่านไปเราจะเห็นอาจจะมีรูปบ้างแต่ว่าคนที่ได้สัมผัสแล้วจะรู้ว่าไม่น่าเชื่อทุกคนไม่ค่อยจะทราบว่าพระองค์เนี่ยเสด็จไปในพื้นที่ห่างไกลหลายๆพื้นที่จังหวัดของปัตตานีอย่างพวกไม้แก่นละเวงเนี่ยพระองค์เสด็จมาหมดแล้วนะคะ
ศาสนา
เห็นไหมคะทุกคน นะคะรัชกาลที่10ท่านทรงเสด็จตามรัชกาลที่9ตั้งแต่นะคะ โอ้ยตั้งแต่วัยเยาว์ว่างั้นเถอะค่ะนะคะทุกคนนี่แหละค่ะคือความจริงของคนแต่ละพื้นที่ที่ออกมาเปิดเผยให้เราได้รับรู้รับข่าวสารนี่แหละค่ะเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนธุรกันดารแค่ไหนพระองค์ท่านก็ทรงไปถึงทุกๆพื้นที่ในผืนแผ่นดินไทยเรานี่แหละค่ะโดยการตามเสด็จนะคะรัชกาลที่9นะคะของคนไทยเรานี่แหละค่ะก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ตามเสด็จ รัชกาลที่ 9 ไปตั้งแต่วัยเยาว์นั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจก็เลยเอามาเปิดให้ฟังนะคะว่านี่คือความจริงจากคนในพื้นที่และก็จากทุกศาสนาที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย มายเลิฟเจเจจะเอามานำเสนอให้รับทราบนะคะว่าพระองค์ท่านทรงมีเมตตากับทุกทุกคนนะคะ คนไทยทุกคนไม่เว้นแม้แต่คนนะคะ ชาติอื่นศาสนาอื่น พระองค์ท่านก็มีจิตที่เมตตามอบให้เสมอ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ